Jerry,
ปี 2003/2004 อองรีซัดไป
Jack.
30 ประตู ปี 2004/2005 อองรีคนเดิม 25 ประตู ปี 2005/2006 อองรีซัดอีก 27 ประตู รวมทั้ง 3 ปีตอนอยู่ปืนใหญ่ยิงได้ทั้งหมด 82 ประตู ปี 2006/2007 ดร็อกบากดให้เชลซีไปทั้งหมด 20 ลูก 27-28 โรนัลโดกดให้แมนยูไปทั้งหมด 31 ลูก 28-29 เนลก้ายิงให้เชลซีไปทั้งหมด 19 ลูก 29-20 ดร็อกบายิงให้เชลซีไปทั้งหมด 29 ลูก ปี 2010/2011 เป็นเบอร์บาตอฟกับคาร์ลอสเตเวสซึ่งตอนนั้นเตเวสอยู่แมนซิตี้ส่วนเบอร์บาตอฟอยู่ยูไนเต็ดเขายิงเท่ากัน 20 ประตูเป็นดาวซัลโวร่วมกันได้สำเร็จมันทำให้รู้ว่าในปีนั้นเมืองแมนเชสเตอร์แม่งคือ the best 2011/2012 ก็ถึงคิวของโรบินฟันเพอร์ซี่เขายิงทั้งหมด 30 ประตูให้แฟนปืนใหญ่ได้ happy ต่อมา 2012-2013 โรบินฟันเพอร์ซี่กลายเป็นเด็กผีกว่า26 ประตูพร้อมพาแมนยูเป็นแชมป์ลีก 2013/2014 เป็นหลุยส์ซัวเรสฉายาว่าจอมกัดเขายิงทั้งหมด 31 ลูกนั่นคือประตูที่เขาซัด 2014/2015 คุณอาเกโลแม่งโหดจัดเขายิงคนเดียวให้แมนซิตี้ 26 ประตูภายในปีนั้น 2015-2016 แฮร์รี่เคนยิงให้สเปอร์ 25 ประตู 2016-2017 เอาอีกแล้วคราวนี้ 29 ประตู 2017-2018 ซาร่าเขากด 32 ประตู 2018-2019 ซาร่าบาเน่ 22 2019-2020 วาร์ดี้กดให้เลสเตอร์ 23 ประตู 2020-2021 เคนกดให้สเปอร์ 23 ประตู 2021-2022 คุณว่าเป็นใครลองทายดูคำตอบคือมี 2 คนซอนโมซาร่าอยู่ด้วยกัน 23 2022-2023 เป็นใครไปไม่ได้นอกจากเออร์ลิงฮาแลนด์เขากดไปทั้งหมด 36 ประตูช่วยให้เรือใบถือถ้วยแชมป์ 2023-2024 เพิ่งเริ่มเปิดฉากได้ไม่นานใครจะกลายเป็นดาวซัลโวที่พวกเราต้องคอยมาลุ้นกันอ้อ